สวัสดีครับผมวิถีนายเสาร์นะครับผมวันนี้เข้า bakerry อีกแล้วครับ บอลวันนี้ทำอะไรบอล
บาเก็ตครับ
ทำบาเก็ตใช่ไหม
ครับ
อย่างแป้งนู้นที่ รีดแล้ว
พักไว้
พักไว้กี่นาที
พักไว้ประมาณ15นาทีครับ
15 นาทีนะครับพอ15 นาทีเสร็จแล้วเอามา ปั้นขึ้นรูป นี่ปั้นขึ้นรูปแบบนี้ ดูลักษณะการปั้นนะครับ ม้วนเข้าหากัน ม้วนเข้าหาตัว
แล้วก็เย็บตะเข็บ
เย็บตะเข็บนะครับผม เย็บตะเข็บเข้าไป เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเย็บตะเข็บเสร็จ คลุกแป้ง
ค่อยๆคลึงออก
แล้วก็คลึงให้ยาวออก คลึงให้ยาวใช่ไหม เริ่มยาวออกแล้ว ค่อยๆคลึงออกใช่ไหมไม่ใช่กดให้แรงจนอันนี้
ลงน้ำหนักมือพอประมาณครับ
ลงน้ำหนักมือพอประมาณนะครับผมค่อยๆรีด ค่อยๆคลึงให้เขาขยายตัวเอง โดยธรรมชาติใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องกดแรงมากเกินไป นี่ได้เสร็จแล้ว
เอาไปพิมพ์
ก็จะยาวเฟื้อยเลยอันนี้ลงพิมพ์นะครับผม นี่ลงพิมพ์เสร็จแล้วนี่ต้องพักไว้ไหม
พักไว้จนขึ้น
พักไว้ขึ้นประมาณกี่นาที
ประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงครับ
ประมาณ30 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับผมพักไว้นะฮะ แล้วเอาเข้าอบอีกทีหนึ่ง แล้วเวลาอบกี่นาทีอ่ะ
อบด้วยความร้อนสูง ประมาณ 20 นาที
20 นาที ใช้ความร้อนสูงนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยต้องไปพักไว้ ถ้าเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะฮะ สวัสดีครับผม